เช็ดหน้าให้ก่อน
โอ้ มึงไม่ได้เช็ดหน้ากูแล้วเนี่ย อุ้ย
บืบบาบบืบบาบ โอ้วาสนาขายนะ
กลม ถ่ายคลิป
อ๋อ เอาดิไปเปื่อยไปใหม่ชมพูสวยๆเลยจ้า วันนี้บริการของผมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ ทุกวันจันทร์อยู่ที่นี่นะ ลูกค้าทยอยเข้าเรื่อยๆแล้วลำยองคนลาบเสร็จละ เออ มา ขึ้นเขียง แดงๆ ใหม่ๆเลย ยินดีต้อนรับครับ ลิ้นวงลิ้นวัวเนื้อปงเนื้อเปื่อยขึ้นเรียบร้อยแล้วขีดละ 40 บาท บริการหั่นฟรีปรุงฟรีมีน้ำจิ้ม ลูกค้ากำลังทยอยเลือกเลย เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
กลมเหนื่อยไหม
เหนื่อยว่ะ
มาเช็ดเหงื่อให้
มาแปลกแล้วกู ตังค์กูไม่มีแล้วนะ มึงมาเช็ดงงเช็ดเหงื่อกูเนี่ย
เออเช็ดให้เฉยๆเห็นมันร้อน
ว่ามาแปลกแล้วเช็ดเหงื่อกูเฉยเลยอีลำยอง เฮ้ยเกะกะวะมึงอะ ตัวเองร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อน
ร้อนไหมลำยองจับดิ จับกล้อง ร้อนไหมล่ะ
เออ
เช็ดนึง เช็ดหน้าให้ก่อน
โอ้ มึงไม่ได้เช็ดหน้ากูแล้วเนี่ย อุ้ย
บืบบาบบืบบาบ โอ้วาสนาขายนะ วาสนาไผ่เนาะ โอ้ วาสนาไผ่เนาะ
โอ้ย ไปขายของ
ไปห้องน้ำกับกูก่อนไป